เนาะโอเคโอเคสวยนะ เป็นผม
ไปดีนะ
คือเราไลฟ์สดมันก็ สัญญาณ นี่เราก็ทำให้เป็นสวัสดีด้วย สมัครแอปอะไรอะ ยอดเลยเฮ้ยแต่ โอ้ย对不起 นะ ถ่ายคนดูนะ ไม่ได้หวัง โห เราเรียกเราที่ดี โอ้ thank you thank you thank you Hey thank you life and liberty life and liberty เฮ้ เอาสิ โอ้โหดูชุดน้องเสื้อน้อง ขอถ่ายเสื้อหน่อย ถ่ายเสื้อหน่อย อะไรอ่ะ ไหนมาแล้วเอกโซ่ ถือแล้วเป็นถืออย่างนี้ ถือคนข้างหน้าโดน Thank you Life and Liberty Happy Pride yeah Equality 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 I want to see what is all you see. I want the black, black, black in the dark of the black เนี่ย เพื่อ เอาเกงในออกมา เป๋อเป๋อ ฮะ โอ้โห โอ้โหเจอคนที่สอง สุดยอด เสื้อเนี่ย เขาแต่งชุดอย่างนี้ที่ แต่งชุดอย่างนี้ที่บ้านนะ เอ๊ะชุดสวยนะ นี่เลย ทุกคนเท่าเทียมนะครับผมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่น้องมาเป็นในมุมของผู้ดูผู้ที่มา เชียร์ โอ้ย โอ้ย
ตีมถกออกมาให้หมด ตีมอะไรรู้ป่ะเอากางเกงในออกมา
งงเลยอ่ะ
เออ สวัสดีครับสวัสดี Happy Pride Happy Pride thank you นะจีนมาเพียบเลย ถึงจะมาแล้วฮะ The end of the parade Pride today and the Apple Store shop นะฮะ And this movement for the equality, gen and freedom for sexuality. You can select your sex born to be. Thank you, thank you.
Thank you.
Hey, happy Pride. โอเคโห คนแก่ยังมาร่วมเลย Next door นะ โอเค เราจะไป เรื่อยๆ ฮะ ดูอย่างนี้แหละ ไปให้สุดเลยครับ จบแล้วนะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดรวมนะ เป็น ทุกๆปีเลยนะ จบแล้ว ร้อนมาก
前面拍最大的合照，好不好？ Stop and wait for like the car with music in the background.
From Taiwan. Taiwan, yeah. นี่นะ LGBT ไต้หวันนะไต้หวัน ไต้หวันก็ freedom of sexuality of โอ้ภาษาจีนเนี่ย你跟米人了นะ ฉันเกินนะ <laughs> Good being herself นี่ <laughs> Good being herself เขาแสดงออกเต็มที่ เธอกับฉันเนี่ยเธอกับฉันเท่าเทียมกันเนี่ย เนี่ย คนดูเพียบ <laughs> Thank you, thank you. โอเค ถึงจะเป็นเพศไหนก็ เลือกได้เราเลือกเองนะเราเลือกเองMy selection is a freedom of everything freedom ทุกคนเกิดมาก็มีความหลากหลาย นะครับแต่ว่าใครกำหนดเราอะ Thank you, thank you. <laughs> Thank you. We love go สุดยอดอันนี้มีกลุ่ม ไม่มีกลุ่ม สุดยอด อ๋อ ต่อต้านทุนนิยม อะไรวะ หุยธงอ่ะ อืม หุยอะไรน่ารัก <laughs> มีสร้อยน่ารักอะสวยอะ เราชอบถ่ายคนน่ารักน่ารักอะ ถ่ายก็ <laughs> เดี๋ยวสาวรัสเซีย <laughs> เอาคาวาอี้ Hello Kitty <laughs> You too, you too. ใช่ครับ Japan Hello Hello Japan นะคานิชิวะเราจะพูดยังไง เด็กๆนะเอาเด็กมาเด็กๆอะ เด็กๆเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก เราไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก
ค่ะ หลังสมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว
สวยมาก
เรารู้สึกไงบ้างดีใจกับพวกเรามาทุกคน
หนูดีใจมากค่ะหนูดีใจมากเอาจริงหนูเฝ้ารอข่าวด้วย ก่อนที่จะอนุมัติแล้วก็อนุมัติใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดกว้างที่อัปเดตขึ้นแล้วหนูก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆนะคะรู้สึกอุ่นใจ
ฮะ เด็กๆอ่ะ อืม
มากขึ้น
Thank you everyone เนี่ย
รู้สึก proud to be themselves มากขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าโอเคหนูรู้สึก
เออเราไม่ต้อง บอกว่า
happy มากเลยที่ประเทศไทยของเราเปิดกว้าง
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่ามันลดมันจึ้งมันทำถึง
ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
เราสวยด้วยวันนี้
ชุดพี่ๆก็คือเลิศเกินวันนี้มัน
นะ
แค่มากสู้ไง
มันต้องสู้กัน มันส้มมันแดงมันเหลืองมันเขียว
จะอายุเท่าไหร่อ่ะมันก็ถ้าเป็นสิทธิ์เขานะเป็นสิทธิ์เขา
เพราะเราเคารพ ความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว นี่คือ Bangkok Pride ของเราวันนี้นั่นเองอ่ะสุดท้ายฝากหน่อยจ้า
เต็มที่เลย
ค่ะฝากตัวเองด้วยค่ะ
อืม เวลาไปเป็น
ฝากตัวเองเลย
แต่ท้องอะโอ้โหดู
เดี๋ยวไปตบหน้าให้
คุณน้องมากเลย
ทุกคนคะเพลงซิงเกิลล่าสุดของจัสมินนิก้านะคะมีชื่อว่าเรื่องแต่ใจ
คุณน้องคนนี้
I See It นะคะฟังได้ที่ไหนคะ ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะคะของ Social Entertainment ค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
อ่า อ่า สวยปะ สวยไหม ความสวยงามนะ
โอเคครับ ขอเสียงดังๆด้วยนะครับให้กับจัสมินนิก้า
ขอบคุณค่ะ Thank you guys. Thank you guys. Have a great day. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครั
ขอบคุณมากๆค่ะพี่อ๋อง
บจ๋า
น้องเลิศมากเลยอ่ะ
ลดมาก
อะไรวะ
แล้วพี่
สวยปะ
ส้นสูงหล่อนแพ้น้องเลยตอนนี้
อ๋อง
ส้นสูงเลย
พูด
อยากไม่สู้ไม่ได้เลยเหรอ
สู้ไม่ได้
โอเคพี่อ๋องก็จัดเต็มเช่นเดียวกันวันนี้
ก็เป็นสีสันต่างๆสวัสดีทุกคนด้วยนะครับดีเจอ๋องจ้
อ๋อ
ขอเสียงต้อนรับพี่อ๋องหน่อยแล้ว
า มาเสริมทัพความปังความ Pride วันนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี้ได้ไป
ใช่พี่
โหนี่มา
สังเกตการณ์ระแวกของการเดิน Pride Parade
บอสอะไรมาวะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
มันเลิศ มาก
มาในทีม
ชอบมากพี่อ๋อง
มันจึ้ง
โชว์เลย
Energy ไปเติมมาแล้วเมื่อกี้
ไปเติม energy ไปเติมขบวนพาเหรดมา
แบบแนวสีดำ
นะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าปีนี้เนี่ย
นี่นะอะไรก็
จ้า
จัดเป็นปีที่ 4 แล้วนับตั้งแต่ปี
อาจจะเป็น
2022 ถึงปี 2025
เพศอะเพศก็คือเพศ
ใช่แล้วนะครับเขาเรียกว่า เป็นเสวนาชุมชนเพศหลากหลายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง
Sex is sex love is love
Bangkok Pride Forum 2025 ครับ เราจัดเป็นมากถึง 31 session ครอบคลุม
Thank you
6 เสาหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Economic and Business Education Medical and Well-being Human Rights Technology and Environment ครับ
Hi เดี๋ยวให้เขาโชว์หน่อย ให้เขาโชว์หน่อย นี่สวย วิดีโอ
ใช่แล้วพี่อ๋องแล้วแต่ละ section นะถือว่าเป็นการ awareness การเสวนาให้ความรู้สำหรับชุมชนเพศหลากหลาย
โอ้สวย สวยไหม เนี่ยสวย
ใช่จ้า
เลย โดยเราจัดเต็มมาตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา มาจนถึงวันนี้เลย 1 มิถุนายน
เฮ้ยน่ารักอะ
ในช่วง 4 โมงเย็นที่ผ่านมานี้เลยนะคะ
ใช่คร
น่ารักอะ
พี่อ๋อง
ับ
โดยเราจัดอยู่ในสถานที่ SCB Next Tech ชั้น 4 สยามพารากอนนะคะชั้น
สวยปะ สวยสวยสวย
G สยามเซ็นเตอร์นะคะ Rido Connect นะคะฮ3แล้วก็สยามสแควร์วันบริเวณลานอัฒจันทร์ค่ะพี่อ๋อง
คนมาเพียบ
ใช่แล้วนะครับ งานเสวนาของเราเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทุกคนสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube ครับ Bangkok Pride เราดำเนินการจัดงาน
เฮ้ย
Bangkok Pride
หล่อ
Forum 2025 ขึ้นนะครับเราต้องการตอบโจทย์ในการให้ความรู้ด้านชุมชนเพศหลากหลายนั่นเองนะครับ
นะ ความหล่อ ความหล่อความสวย นี่น้อง
ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากนโยบายหรือสภาพแวดล้อมต่างๆ
นี่น้องอาชู
นั่นเอง เป็นการตอบโจทย์นะครับ
โอเค
องค์กรในฐานะผู้ขับเคลื่อนสังคม ผ่านการให้ความรู้ความเข้าใจความถูกต้อง
ดูมิสยูนิเวิร์ส
เราต้องการสร้างสังคมที่ดีให้กับชุมชนเพศหลากหลายนั่นเองนะจ๊ะ
มิสฮาน นี่โอ้
เลิศมาก
ยอด
ๆ ค่ะพี่อ๋อง และนอกจากงาน Bangkok Pride Forum 2025 แล้วนะคะ ก็ยังมีงาน Bangkok Pride Award 2025 ที่เปิดโอกาสนะคะ แล้วก็มอบรางวัลให้กับบุคคล
คุณค่ะ
และก็องค์กรและผลงานที่สนับสนุนชุมชนเพศหลากหลายขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวไปข้างหน้า
This ใครครับ
ที่เพิ่งจัดขึ้นไปเมื่อคืนนี้เลย
เมื่อคืนนี้เราสองคนเองก็ได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับ ใครได้ชมไลฟ์ผ่านทาง Bangkok Pride เนี่ย
น้องเนี่ย
ก็จะเห็นเลยว่าเราประกาศกันไปถึง
ขอบคุณค่ะ
25 รางวัล
ท่านเลยค่ะ
25 รางวัล 2 สาขา
ใช้แล้วนะครับ เรามอบให้กับทั้ง
สวยนะ
องค์กรที่สนับสนุนเพศหลากหลายด้วย แล้วก็รวมถึงรางวัล Popular Vote นะครับ ที่มอบให้กับศิลปินดารานักแสดงนะครับ
สวยนะสวย
ที่เป็นต้นแบบของความ Pride ด้วยนั่นเองนะครับ
เรียกได้ว่าสุดยอดมากจริงๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะพี่อ๋องเมื่อวานนี้สิ่งที่เรา
เพื่อเราจะได้
จ้า
ภูมิใจและประทับใจมากที่สุด
นักร้องเป็นแต่เป็นแฟน
คืออะไร
กระเทยได้เข้าไปในตึกสันติไมตรีค่ะ
บอกเลยนะจ๊ะกระเทยบุกทำเนียบจากทุกคนจ๋าเรา happy มากๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยวันเด็ก
วันเด็กเท่านั้น
เราถึงจะมีโอกาสได้พาเด็กๆเนี่ยเข้าไปทำเนียบรัฐบาลแต่เมื่อวานนี้เนี่ยทำเนียบเองนะครับเราก็ต้องขอบคุณสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ใช่
เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เข้าไปจัดนะครับ นั่นคือหมุดหมายสำคัญเลยที่ทำให้เห็นว่า
สวยอะ
นี่คือเรื่องของประชาชนทุกคนนั่นเองครับ
และเหนือสิ่งอื่นใดก็ทำให้เราเห็นว่ารัฐบาลนะคะได้
จึง เฮ้ยหูธงสวยอะ
โอบรับนะคะชุมชนเพศหลากหลายอย่างพวกเราค่ะ
ดู เขาไม่มีธงของเขาด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้โอ้โหมีทั้งคนไทยนะครับชาวต่างชาติ foreigner welcome to Thailand
ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มนะคะ
จะ
main stage นี้
สวยอะ
ครับ
อันดับแรกเลยชาวต่างชาติของเราส่งเสียงให้กำลังใจมาก
คือปลื้มใจมากๆ นี่คืออีกหนึ่ง destination นะครับ ที่ชาวต่างชาติเนี่ยรอคอยมาสนุกกัน มาร่าเริงกัน มา happy กันนะครับกับ Pride Bangkok ของเรา ซึ่งแน่นอนว่า Pride Parade เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง destination ที่คนต่างชาติเนี่ยต้องการมาเหยียบเมืองไทยมาสัมผัสประสบการณ์นี้สักครั้งหนึ่ง
ไอ้กับเขาค่ะ มองไม่เห็นเลย เออ
ใช่แล้วน่าภาคภูมิใจแทนมากๆเลยอะค่ะพี่อ๋องเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าทุกวันนี้นะคะความแตกต่างหลากหลายของเราสามารถอยู่ร่วมกันได้
อุ้ย ตาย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  เห็นอะไรอะ โห มีเด็กมาเลย
แต่ว่าตอนนี้นะครับอีกหนึ่งศิลปินรออยู่แล้วเขาพร้อมแล้วเมื่อวานนี้เป็นหนึ่งศิลปินที่ถูกเสนอชื่อเข้า
Happy birthday เด็กเข้าใจอะ ลูกค้า ครอบครัวเลย อืม
เข้าชิงรางวัล
ชิง
ด้วย
Bangkok Pride Award
รางวัลออก
2025 ด้วย
หวยออกมาเลย
หล่อมาก
นะครับ มาพร้อมกับทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์
นี่
ไทยเสียงไทยเสียงว่ะเสียงที่ไพเราะ ไทยเสียง
ไป
ไม่เสียง
ไทยเสียงคะเสียงที่ไพเราะนุ่มละมุนสุดๆ
ฟังแล้วบอกเลยคุณจะถูกดึงเข้าไปห้วงแห่งเพลงของเขา
ทุกคนอยากฟังแล้วหรือยังคะ
แต่งตีเลยวะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้มีคนทำโทรศัพท์หาย ใครทำโทรศัพท์หายเดี๋ยวออกมาดูหน่อย
ได้เลยค่ะพี่อ๋อง
โอเค
โอเคนะครับ มีหนึ่งคนทำโทรศัพท์หาย
เราจบตรงนี้แล้ว
น่าจะเป็นชาวต่างชาติ
นี่ก็
เพราะว่าเป็นภาษาจีน
ขอโทษนะคะอันนี้เขาเริ่ม
ใครทำโทรศัพท์
อ่า
ไปแล้วหรือยังคะ
หล่นหายมาติดต่อรับได้นะครับที่จุดลงทะเบียนนะ
อ๋อเดินเดินสุดแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมคะขอบคุณ
มีใครทำ
ใช่
นะคะ
โทรศัพท์หายนะครับ
ดีเอ็นแล้วดีเอ็นแล้ว
ติดต่อรับได้ที่จุดลงทะเบียนเลยนะครับ โอเคครับ เอาล่ะตอนนี้ศิลปินเราพร้อมอยู่แล้วเธอ
ตลาด